สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิมิเนนอิมิเนนเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก ซักอึกไหม ช่วยคุณได้มากกว่าที่คิด น้ำดื่มตราสยาม call center ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ มิตรแท้ประกันภัย จริงใจ เปิดเผย
มาสู่ช่วงนี้คงจะพาคุณผู้ชมไปดูรถสวยๆกันนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะก็มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัวรถตู้อเนกประสงค์โฟตอนวิวนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรถรุ่นใหม่นะคะที่ทางบริษัท Directional Automobile Development จำกัด หรือที่เรารู้จักกันดีในนามที่มีชื่อว่ากลุ่ม DAD Yontrakit ค่ะ ได้นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ โดยโฟตอนวิวเนี่ยแหละค่ะเขานำเข้ามาจากประเทศจีน และมีชื่อเสียงในเรื่องรถยนต์อเนกประสงค์มากๆ ทั้งในเรื่องของรถปิกอัพรถบรรทุกตลอดจนรถโดยสารค่ะ ที่สำคัญไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศจีนนะคะ ยังดังไปทั่วโลกด้วยไม่ว่าจะเป็นอเมริกา รัสเซีย ญี่ปุ่น เยอรมัน ไต้หวัน และอินเดีย รวมถึงนี่ค่ะ กวางเข้าไปนั่งในวันนั้นนะคะ โอ้โห ขนาดเนี่ยใหญ่มากกว้างขวางนะคะ มีทั้ง สิบเอ็ด ที่นั่งและก็ สิบสี่ ที่นั่งค่ะ ทั้งในส่วนของคนขับแล้วก็ห้องโดยสาร เอนกายเนี่ยโอ้โห สบายหลังสบายตัวจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันดีกว่าว่าผู้บริหารเขามีความรู้สึกยังไงในครั้งนี้ค่ะ โฟตอนวิวนี่นโยบายเป็นยังไงคะ
ก็คือนโยบายเราคืออยากจะกระจายตลาดอะนะคะให้ทั่วๆทุก segment เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราขายแต่รถยุโรปซึ่งก็ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะตอนนี้ก็พยายามจะขยายตลาดให้ให้ให้ทั่วกับคนคนลูกค้าทั่วประเทศอะค่ะ
ค่ะ อืม แล้วจุดเด่นและความพิเศษของเขาล่ะคะคืออะไรคะ
ก็คือจุดเด่นของโฟตอนเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีของรถญี่ปุ่นโตโยต้านะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่หรือว่าการซ่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคนไทยเนี่ยสะดวกอยู่แล้วนะคะถนัดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เอ่อโฟตอนเขามีเป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพในจีนเนี่ยเขาขายติดห้าหนึ่งในห้าของจีนอะนะคะที่คุณภาพดีแล้วก็ทั่วโลกเขาก็ขายได้หกแสนกว่าคันปีที่แล้วนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เรามองกลุ่มเป้าหมายไว้ว่าไงคะ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะเป็นอาดารานักแสดงหรือว่าครอบครัวใหญ่ๆที่ต้องเดินทางเยอะนะคะที่ประโยชน์การใช้สอยเยอะหรืออาจจะเป็นรถวินที่เอาไว้รับส่งคนรถตู้ไว้รับส่งพนักงานหรือว่ารับส่งผู้บริหารก็ได้อะค่ะถ้าเอาไปแต่งข้างในสวยๆอะนะคะ
นี่แค่ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายเขายังมีเปิดตัวรถอีกหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญเป็นรถแนวสปอร์ตและหรูหราด้วยค่ะ รายละเอียดเนี่ยกวางขออุบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาหรูจริงๆ อยากจะให้ดูชัดเจนวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวกวางจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง